7 พฤติกรรมของคนวัยทำงานนะคะ ที่เราชอบทำบ่อยๆ แต่รู้ไหมว่านะคะมันทำร้ายสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าหรือเที่ยงหรือเย็นนะคะการทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะมันจะทำให้ร่างกายนะคะไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะไปเลี้ยงร่างกายไปเลี้ยงสมองส่วนต่างๆนะคะ การทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะก็ทำให้เรานะคะเป็นโรคกระเพาะได้ หรือบางคนนะคะชอบนอนดึกๆ แล้วชอบทานอาหารแล้วก็นอนเลยแบบนี้นะคะจะทำให้เป็นโรคกรดไหลย้อนได้ 2ค่ะรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ยิ่งสมัยนี้นะคะเร่งรีบคนวัยทำงานนะคะ รีบมากนะคะ ก็เอาอาหารด่วนๆไปก่อนนะคะ กินง่าย ๆนะคะ แล้วก็กินแบบนั้นทุกวันด้วยนะคะ กว่าจะได้กินอาหารที่แบบดีต่อสุขภาพก็อาจจะเป็นมื้อเย็นหรือว่าเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ พฤติกรรมที่ 3 ของคนสมัยนี้ค่ะ ก็คือนั่งจ้องคอมพิวเตอร์นานๆหรือโทรศัพท์นานๆนั่นเอง เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้นะคะทำให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะปวดบ่าปวดหลังปวดไหล่ปวดหัวตามมาแน่นอนนะคะแล้วข้อที่ 4 เลยค่ะ ชอบกลั้นปัสสาวะนะคะ จะทำให้เราเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ เรื้อรังตามมาถ้าไม่หายสักทีนะคะทำให้ติดเชื้อได้ พฤติกรรมอย่างหนึ่งเลยก็คือนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะการนอนดึกเกินไปทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ จะทำให้เรานะคะตื่นมาแล้วไม่สดชื่นนะคะ ไม่ค่อยมีสมาธิหลังๆนะคะสะสมมากขึ้นอาจจะทำให้เราเป็นโรคร้ายต่างๆ ตามมาได้นะคะ ก็ข้อที่ 6 นะคะ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะข้อสุดท้ายเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ นี่เป็นเรื่องปกติมากเลยของคนที่ทำงานประจำเพราะเราไม่ค่อยมีเวลา การออกกำลังกายนะคะจะทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ปรับสมดุลของร่างกายด้วยนะคะ